ครับผมคลิปนี้ก็เป็นการแกะกล่องพัสดุนะครับ ซึ่งได้มาจากคุณธนวรรณ จากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวเรามามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นแผ่นมวยปล้ำหรือว่าจะเป็นแผ่นหนังหรืออะไรหรือเปล่า โอเคสักครู่นะครับ ผมขอเวลาแกะสักครู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งหมด กี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดนะครับ ชุดแรก <coughs> ชุดแรกนะครับเป็น ดี วี ดี นะครับ มีแค่แผ่นเดียวนะ จอห์นซีน่า World Live นะครับ เป็นการรวม แมตช์การปล้ำของจอห์นซีน่าช่วงที่อยู่ ยังเป็นช่วง ประมาณปีสองพัน สองพันลงมานะครับ คือยังไงสองตั้งแต่จอห์นซีน่าประมาณสักสองพัน สองพันสอง สองพันสามอะไรประมาณนี้ครับ จะไม่ใช่ตอนที่เป็น สองพันห้า เอ้ย จะไม่ใช่ตอนที่เป็น สองพันหก อย่างเดียวนะครับ เป็น เนี่ย เจอพวกบล็อกเลสเนอร์ เนี่ย มันน่าจะเป็นพวก ก่อน สองพันห้า เพราะว่าบล็อกเลสเนอร์ ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ปี สองพันสี่ นะ อ่า ใช่ มันน่าจะเก่าประมาณนั้นนะครับ คือเอา ก็คือตอนที่จอห์นซีน่าแบบเริ่มเป็น ใส่พวกโซ่พวกสร้อยอ่ะ อ่า ก็น่าจะเป็นพวกประมาณ สองพันสาม สองพันสี่ เป็นต้นมา ประมาณนะครับ มี ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้มี วี ซี ดี หรือเปล่า แต่เนี้ยเป็น ดี วี ดี นะ แต่ว่าถ้าตัดไอ้พวกนี้ออกอะ ตัดไอ้คำว่า ดี วี ดี ตัดไอ้พวก ดี วี ดี ภาพคมชัดออกอะ เพื่อนๆก็นึกว่ามันมันเป็นของ วี ซี ดี นะ เพราะว่ามันทำซองเล็กมากอะ อ่า Giant Picture ทำซองเล็กมาก น่าจะเป็นพี่เบิร์ดภาคนะ สำหรับ John Cena World Rise อันนี้เหมือนกัน <coughs> อันนี้เป็น John Cena Experience นะครับ ซึ่งมีแผ่นเดียวเหมือนกัน มีเนี่ยแมตช์การปล้ำตามที่เห็นนะครับ เจอบุ๊กเกอร์ที อันนี้ก็น่าจะเป็นพี่เบิร์ดภาคนะ เจอ เคิร์ตแองเกิล ผมขอ ผมขอเดาว่าแมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลกแท็กทีมอันเนี้ย จอห์นซีน่า เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย จะกับชอนไมเคิลเจอเรด อาร์ เค โอ น่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์การปล้ำใน ศึก ไอเนี้ย Judgment Day สองพันเจ็ด นะครับ ที่ จอห์นซีเอ้ยใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ Judgment Day สองพันเจ็ด ไม่แน่ใจ ที่สองคนนี้จับไม่ใช่ Judgment Day สองพันเจ็ด น่าจะเป็นศึก Raw มากกว่า อ่า มาเจอกับพวกเรด อาร์ เค โอ อันนี้ก็มีเสียงไทยเสียงอังกฤษเหมือนกัน ซึ่งผมเห็นว่ามันเป็น ดี วี ดี ครับ ก็เลยซื้อมา เนี่ย ชุดเนี้ยมันมี วี ซี ดี นะ แต่ถ้าเป็น ดี วี ดี มันจะเขียนว่า ดี วี ดี ภาพคมชัด ซึ่งเขาจะทำออกมาหลายรูปแบบนะครับ ทั้ง วี ซี ดี ดี วี ดี อันนี้เหมือนกัน Volume สอง นะครับ ซึ่งถ้าเป็น วี ซี ดี น่าจะมี น่าจะมีสองแผ่นนะ ชุดละสองแผ่น ไม่แน่ใจ แต่ถ้า ดี วี ดี มันจะเป็นแผ่นเดียวไปเลย นี่มีแมตช์การปล้ำ แมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นั่นอะ Summer Slam สองพันเจ็ดอะ ใช่ ที่จอห์นซีน่าโดนโฮอะ ประมาณนั้นครับ น่าจะใช่ น่า น่าจะเป็น ไอ้สองพันเจ็ด สองพันแปด ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น สองพันเจ็ด นั่นแหละ จอห์นซีน่าเจอแรนดี้ออร์ตัน ก็จอห์นซีน่าเจอบิ๊กโชว์ อันเนี้ยผมคิดว่าเนี่ยแมตช์การปล้ำสามเศร้า ชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ผมคิดน่า ที่มีจอห์นซีน่าเจอ ทริปเอช เจอชอนไมเคิล ผมคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์การปล้ำไอเนี่ย ไม่แน่ใจศึกนะ เจอ ทริปเอช เจอชอนไมเคิล ไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ เป็นเสียงไทยเสียงอังกฤษนะครับ คือถ้ากดเสียงไทยก็จะเป็นพี่เบิร์ดภาค ถ้าถ้าเป็นปรับให้เป็น ปรับเสียงซ้ายขวามันก็จะเป็นเสียงของอังกฤษอย่างเดียวนะครับ อันนี้ดีนะ นะผมไป มันเป็นปกตัดหรือเปล่า โอ้เสียดายมันเป็นปกตัดนะครับ มันหากล่องมาใส่ไม่ได้ อันนี้ตัดเปล่า น่าจะตัดหมดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปกตัดนะ The Best of King of the Ring Volume หนึ่ง มีสอง ซี ดี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามี ดี วี ดี ด้วยหรือเปล่า ถ้ามี ถ้า ดี วี ดี ก็น่าจะชุดละ ชุดละหนึ่งแผ่นนะครับ แมตช์การปล้ำ อย่างเช่น เบรตฮาร์ทเจอแบมแบมบิกโกโล King of the Ring ครั้งแรกนะครับ ปี เก้าสาม แล้วก็แมตช์การปล้ำเด่นๆเลยก็คือ อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็มีแมตช์การปล้ำชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ฮองโฮแกนเจอโยโกซูน่า ซึ่งเมื่อก่อนเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ผมผมหาแมตช์การปล้ำไอแมนคายก่อน นี่นี่นี่แมตช์การปล้ำอันสุดท้ายเลย อาจจะมองไม่ชัดนะเนี่ย Hell in a Cell อันเดอร์เกอร์เจอแมนคาย King of the Ring หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วก็มี King of the Ring รอบชิงชนะเลิศ เคนเชมล็อกเจอ The Rock King of the Ring หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ย แมตช์นี้เลย แมนคายเจออันเดอร์เทเกอร์นะครับ นี่มีสองแผ่นเหมือนกัน เสียดายมันเป็นปกตัดนะ ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำปกตัดทำไมนะครับ เพราะว่ามันจะหากล่องมาใส่ไม่ได้ มันจะต้องเก็บเป็นซองแบบนี้นะครับ อันนี้มีมีสามแผ่นเลยนะ แมตช์การปล้ำค่อนข้างเยอะหน่อย อันเดอร์เกอร์เจอ The Rock King of the Ring หนึ่งเก้าเก้าเก้า แมตช์ที่ผมเคยดูก็น่าจะเป็น ถ้าใหม่ๆเลยก็จะเป็น น่าจะเป็นเนี่ย King of the Ring อันนี้ผมเคยผ่านตานะ King of the Ring รอบชิงชนะเลิศ บ๊อบบี้ แลชลีย์เจอบูเกอร์ที น่าจะเป็นที่บูเกอร์ทีได้ไอ้นั่นอะเป็น King Booker อะอ่า ซึ่งมันมีแมตช์ต่างๆมากมายที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ น่าจะพลาดนะ พลาดแบบไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่อาจจะดูแค่บางแมตช์ประมาณนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นรวบรวมกัน การเจอกันแบบ King of the Ring นะ เดี๋ยวผมดูว่าที่ที่ที่เอทได้แชมป์ King of the Ring อ่ะ มีหรือเปล่า อ่า เนี่ยใช่ใช่ King of the Ring รอบชิงชนะเลิศเคิร์ตแองเกิลเจอเอทนะครับ King of ที่เอทได้เนี่ย ได้แชมป์ King of the Ring อ่ะ อ่าใน ในน่าจะเป็นศึก King of the Ring สองพันหนึ่งใช่ เนี่ย แล้วก็มีอันนี้ด้วย คือมันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่แค่เอาแมตช์การปล้ำชิงแชมป์ King of the Ring นะครับ มันจะเป็นในศึก King of the Ring ด้วยเช่นแบบแมตช์การปล้ำ Street Fight ซึ่งมันไม่ใช่การชิงชิงมงกุฎ King of the Ring อย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นแมตช์การปล้ำที่เสริมมาด้วยเช่นเคิร์ตแองเกิลเจอเชนแม็กแมน แมตช์การปล้ำแมตช์ Street Fight ในศึก King of the Ring ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการได้แชมป์ King of the Ring ครับ คือ แค่เอาศึกศึกนั้น เอ้ยแค่เอา <coughs> แค่เอาแมตช์แมตช์นั้นจากศึกศึกนั้นนะมาให้ดู ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการได้มงกุฎได้อะไรนะครับ ประมาณนี้เสียดายที่มันเป็นปกตัดนะ ถ้าเป็นปก ถ้าเป็นกล่องที่แบบเอา เขาเรียกอะไรนะ เอา ปกที่เอากล่องมาใส่ได้มันจะดีดีมากกว่านี้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บไว้ดู เป็นรวมฮิตที่น่าเก็บสะสมนะ จะได้ดูแมตช์ในศึก King of the Ring ต่างๆมากมายครับ ชิงแชมป์กันว่าใครได้ ได้มงกุฎได้อะไรนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ซึ่งรายละเอียด มันก็จะแตกต่างกันนะ แบบหน้าปกวอลลุ่มสามก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะ ช่วงปี เก้าสิบ นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็ สองพัน ลงมานะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก เก้าสิบ ต้นๆนะครับ ใช่ นะพวก ไอเนี่ยที่โดน อ่า ที่โดนโกดัสจูบอะ ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ แล้วก็มีนักมวยปล้ำที่เสียเสียชีวิตไปอย่างพวกแบมแบมบิกาโล อันนี้ช่วงต้นๆเลยครับสองของ King of the Ring สี่สิบเก้า บาทก็ถือว่าเขาน่าจะลดราคาจาก เดิมนะครับ ใช่ โอเค ก็วันนี้ก็มีเพียงแต่มีแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาพูดถึงพวก ทั้งหมดนี้เลยครับ